สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปฐมพรโพทองรหัสนิสิต6321603554วันนี้จะมาท่องเกี่ยวกับ International Phonetic Alphabet for Hotel A ถึง Z ค่ะ A a b l e B Baker C Charlie D Dog E e C. F Fox G George H How ไอไอเชมเจจิมมี่เคคิงเอลเลิฟเอ็มไมค์เอ็นแนนซี่โอโอเบิลพีปีเตอร์คิวควีนอาโรเจอร์เอชซูการ์ทีแชร์ยูอันเคิลวีวิกเตอร์เดี๋ยวเป็นยูวิลเลียมเอ็กเอ็กเลย์ วายยอ c ซีซีบรขอบคุณค่ะ